คุณกำลังฟัง วันโอวัน Podcast เพราะความรู้เป็นเรื่องสนุก
วันโอวัน In Focus เจาะไฮไลท์เด่น เศรษฐกิจสังคมการเมืองทั้งไทยและเทศ โดยกองบรรณาธิการ The วันโอวัน dot world
สวัสดีค่ะ วันโอวัน In Focus สัปดาห์นี้นะคะ ท่านผู้ฟังอยู่กับเตย วจนา วรยางกูร บรรณาธิการ The วันโอวัน dot world ค่ะ
และอ้ายภาวันธนาเลิศสมบูรณ์จากกองบรรณาธิการ ดี วัน โอ วัน ดอท เวิลด์ ค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ จากการประกาศที่จะปรับเพิ่มค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะ ซึ่งตามประกาศของกทมเนี่ยก็บอกว่าจะขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสี่ บาทตลอดสายนะคะ ที่ประกาศออกมาเมื่อเดือนมกราคมนะคะ ก็ได้สร้างความตระหนกตกใจแล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนนะคะ ซึ่งทางกทมเนี่ยก็ได้ส่งหนังสือชี้แจงถึงสาเหตุการปรับขึ้นราคาครั้งนี้นะคะ บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยการจัดจัดเก็บค่าโดยสารเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามรูปแบบ ก็เพื่อจะช่วยลดภาระของประชาชนนะคะ แต่ว่าพอกทมต้องแบกรับภาระขาดทุนจำนวนมหาศาลในการเดินรถสายสีเขียวส่วนต่อขยายเนี่ยประกอบกับการที่ตอนนี้นะคะมีการเปิดให้บริการเดินรถทำได้เต็มทั้งระบบแล้ว กทมก็เลยจำเป็นต้องเรียกเก็บค่าโดยสารเต็มรูปแบบ ซึ่งที่จริงนะคะ ราคาสูงสุดตลอดสายของสายสีเขียวเนี่ยควรจะอยู่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท แต่กทมเนี่ยได้ปรับให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ บาท เพื่อบรรเทาผลกระทบของประชาชนในช่วงโควิดนะคะ แต่หลังจากนั้นนะคะ แม้ว่ากทมเนี่ยจะยกธงขาวแล้วก็ประกาศเลื่อนการปรับขึ้นอัตราค่าโดยสารไปไม่มีกำหนดนะคะ แต่เรื่องค่าโดยสารรถไฟฟ้านะคะ ก็ยังเป็นที่น่าสนใจว่าตกลงแล้วเนี่ยค่าโดยสารควรจะเป็นเท่าไหร่ แล้วทำไมผู้โดยสารถึงต้องจ่ายแพงนะคะ วันโอวัน In Focus สัปดาห์นี้ค่ะ ก็เลยจะมาชวนคุยกันเรื่องค่าโดยสารรถไฟฟ้า โดยมองผ่านบทความในวันโอวันสองชิ้นนะคะ ซึ่งจะมีเอ่อเรื่องรถไฟฟ้าหลากสี เมื่อสัญญาสัมปทานอาจศักดิ์สิทธิ์กว่าผลประโยชน์ของประชาชน โดยคุณกมลวรรณ มาดายังนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเจาะปัญหาราคารถไฟฟ้าจำเป็นแค่ไหนที่ผู้โดยสารต้องจ่ายแพง โดยคุณปานิพโพศรีวังชัยค่ะ ซึ่งอ้ายนะคะจะเป็นคนมาเล่าให้ฟังค่ะ อ้ายคะ อ้ายช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมค่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันถึงแพงขนาดนั้นนะคะ
ได้เลยค่ะพี่เตย คือจากการที่อ้ายไปอ่านบทความทั้งสองชิ้นนี้มาเนี่ยก็ได้เห็นข้อสังเกตบางอย่างที่น่าสนใจมากๆค่ะ เริ่มจากดอกเตอร์สุเมธองค์กิตติกุล ผู้อำนวยการวิจัยด้านนโยบายการขนส่งและโลจิสติกส์ สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ เนี่ยอธิบายว่าค่าโดยสารของรถไฟฟ้าแต่ละสายเนี่ยจะถูกคิดแยกกันนะคะ เหตุเพราะว่ารถไฟฟ้าแต่ละสายเนี่ยมีเอกชนมาทำสัญญาสัมปทานแยกกัน ซึ่งแต่ละสัมปทานเนี่ยก็กำหนดเงื่อนไขการจัดเก็บค่าโดยสารที่แตกต่างกันออกไป จุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าสร้างภาระให้ประชาชนมากเลยค่ะ เพราะว่าผู้โดยสารจำนวนมากเนี่ยมักเดินทางข้ามสายกันนะคะ การที่มีเอกชนมาทำสัญญาสัมปทานแต่ละสายที่แตกต่างกันเหมือนมีเจ้าของคนละสายเนี่ยทำให้ผู้โดยสารต้องจ่ายค่าแรกเข้าใหม่ตลอดเมื่อเดินทางข้ามจากสายหนึ่งไปอีกสายหนึ่งทั้งๆที่บางทีเนี่ยอาจจะได้จ่ายค่าแรกเข้าของสายแรกที่ได้นั่งผ่านไปแล้วดังนั้นอาจจะสรุปได้สั้นๆเลยค่ะว่าใครที่ยิ่งต่อรถไฟฟ้าหลายสายเนี่ยก็ยิ่งต้องจ่ายแพงขึ้นเป็นทวีคูณเลยส่วนอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราจะต้องจ่ายค่าโดยสารรถไฟฟ้าที่แพงขนาดนี้ก็คืออัตราค่าโดยสารต่อกิโลเมตรที่ก็เรียกได้ว่าแพงเหมือนกันเพราะว่าต้นทุนการดำเนินงานของรถไฟฟ้าของแต่ละสายมันก็ต่างกันถูกไหมคะบ้านเราเนี่ยให้เอกชนมาร่วมลงทุนเยอะพอสมควรเลยโดยหวังจะให้เอกชนเนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองมันไม่เหมือนกับต่างประเทศที่รัฐอาจจะเข้าไปเป็นผู้อุดหนุนหลักด้านต้นทุนดังนั้นเนี่ยค่ารถไฟฟ้ามันก็เลยถูกลงได้แต่พอเขาหวังให้เอกชนเนี่ยต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองบางทีเอกชนบางแห่งก็อาจจะมีมูลค่าต้นทุนรถไฟฟ้าที่สูงอย่างเช่นสายหนึ่งอาจจะได้สัมปทานสามสิบปีแต่ว่าเขาต้องไปลงทุนทำระบบรางที่ใช้ได้เป็นร้อยกว่าปีแบบนี้ค่ะเท่ากับว่าเอกชนก็ต้องไปนั่งคำนวณมูลค่าต้นทุนระบบรางอีกว่าจะทำยังไงกันนะให้ได้กำไรและคุ้มค่าที่สุดให้อยู่ภายในระยะเวลาสามสิบปีด้วยทำยังไงที่กำไรที่เขาจะได้จากการเดินรถสามสิบปีนี้คุ้มค่ากับการลงทุนขนาดนั้นพอมีปัญหาเรื่องแบบนี้อัตราค่าโดยสารก็เลยสูงขึ้นตามเพื่อให้ได้คุ้มทุนภายใต้สัญญาสัมปทานที่เขาได้กับรัฐค่ะ
ค่ะเราก็จะเห็นนะคะว่าเออรถไฟฟ้าแต่ละสายเนี่ยมันจะมีค่าโดยสารเฉลี่ยต่างกันแล้วคือนอกจากเรื่องสัมปทานมันมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ
สำหรับเรื่องนี้เนี่ยระยะทางก็มีผลนะคะพี่เตยหากดูค่าโดยสารรถไฟฟ้าแต่ละสายของกรุงเทพเนี่ยจะสังเกตได้ว่าถ้าสายไหนมีระยะทางเดินรถที่ยาวค่าโดยสารเฉลี่ยจากต้นทางไปถึงปลายทางจะต่ำค่ะแต่ถ้าสายไหนมีระยะทางเดินรถสั้นราคาค่าโดยสารก็จะกลับกันก็คือจะสูงขึ้นดร.สุเมธเนี่ยยกตัวอย่างรถไฟฟ้าสายสีทองที่มีระยะทางการเดินรถเนี่ยสั้นมากถึงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นแต่ว่าเก็บค่าเดินทางตลอดสายสิบห้าบาทถ้าเรานำตัวเลขสิบห้าบาทมาเฉลี่ยเนี่ยจะเห็นได้ว่าค่าโดยสารตกอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า บาทต่อกิโลเมตรซึ่งก็นับว่าสูงมากนะคะเกือบสิบบาทเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับราคาเฉลี่ยต่อกิโลเมตรตลอดสายเนี่ยทั่วไปเขามักจะไม่เกินสองบาทกันนี่ก็เป็นประเด็นเรื่องปัญหาเรื่องความคุ้มทุนที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ด้วย แล้วก็พอพูดถึงเรื่องสัมปทานเนี่ยก็มีอีกข้อมูลหนึ่งจากตัวแทนของมูลนิธิผู้บริโภคอย่างสาลีอ๋องสมหวังออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าขบคิดอีกเรื่องนึงค่ะคือการที่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมีกระแสข่าวว่ารัฐบาลจะอนุมัติการขยายสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวให้กับบริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชนหรือที่เรารู้จักกันในนาม บี ที เอส นั่นเองเป็นระยะเวลา สามสิบ ปีจากเดิมสัมปทานจะสิ้นสุดภายในปี ส สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ตอนนี้เนี่ยขยายไปถึงเป็นปี สองพันหกร้อยสอง แล้วนะคะ รวมแล้วเนี่ย บี ที เอส จะได้สัมปทานเดินรถไฟฟ้าในบ้านเรากว่า หกสิบ ปี ซึ่งด้วยระยะเวลาที่ยาวนานขนาดนี้เนี่ยทำให้คนหลายกลุ่มเนี่ยค่อนข้างจะเป็นกังวลค่ะว่าอาจจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีหรือเปล่าหรือว่าเป็นธรรมขนาดนั้น เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยโครงการที่ใหญ่และกินระยะเวลาสัมปทานที่ยาวนานแบบนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องถูกตรวจสอบแล้วพอมันเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของประชาชนในระยะยาวแล้วเนี่ยก็ต้องทำอย่างโปร่งใสด้วยแต่ว่าก็มีจุดที่น่าสนใจค่ะว่าคือเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยคสช.กับมีการใช้คำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ ให้กทม.เนี่ยตั้งคณะกรรมการเจรจากับ บี ที เอส โดยไม่ต้องเป็นไปตามพรบการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก การที่มีคำสั่งเร่งรัดในการต่อสัญญาสัมปทานโดยยกเว้นเป็นกรณีพิเศษเช่นนี้เนี่ยก็ยิ่งทำให้เกิดความสงสัยในสังคมค่ะว่าการที่เขามี บี ที เอส มาผูกขาดแบบนี้มันจะส่งผลต่อค่าโดยสารไหม มันจะเป็นการผูกขาดเกินไปหรือเปล่า นี่ก็ยังเป็นคำถามที่สังคมยังคงต้องการคำตอบนะคะพี่เตย
อืมน่าสนใจนะคะว่าทำไมถึงมีการใช้กฎหมายพิเศษมาในการต่อสัมปทานนะคะ อย่างนี้ถ้าเอ่อสัมปทานเนี่ยมันกลายเป็นเงื่อนไขหลักที่ทำให้ค่าโดยสารรถไฟฟ้าเนี่ยแพง แล้วมันจะมีทางแก้ไหมคะเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้ใช้รถไฟฟ้าในราคาที่ถูกลงอะค่ะ
อืมจริงๆนี่ก็เป็นโจทย์ไปถึงรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเราจะบรรเทาผลกระทบของสัญญาสัมปทานที่ไปตกแก่ประชาชนยังไงได้บ้าง จะทำอะไรกับสัญญาสัมปทานที่มีอยู่ได้บ้าง เพื่อลดภาระที่ประชาชนต้องแบกรับจากการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า หรือกระทั่งไม่ทำให้เอกชนที่ถือสัมปทานอยู่เนี่ยเข้าเนื้อจนเกินไป ดร.สุเมธได้เสนอไว้ดังนี้ค่ะ รัฐจะต้องเข้ามาทำหน้าที่ดำเนินการเรื่องผลประโยชน์ระหว่างผู้ประกอบการกับประชาชน โดยที่เข้าไปแก้สัญญาหรือชดเชยให้กับเอกชนในส่วนที่รัฐได้ผิดเงื่อนไขสัญญา และในการแก้สัญญาสัมปทานเนี่ย รัฐจะต้องนำสัญญาสัมปทานทุกฉบับของเอกชนทุกคนเนี่ยมากางเพื่อพิจารณาอัตราค่าโดยสารร่วมกัน ขจัดเงื่อนไขการคิดอัตราค่าโดยสารที่ต่างกันแต่ละสายให้ได้ค่ะ
เอออายแล้วเวลาเวลาเขาพูดกันว่าเอ้ยค่าโดยสารรถไฟฟ้ามันแพงเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการศึกษาไหมว่าตัวเลขค่าโดยสารที่สมเหตุสมผลน่ะควรจะเป็นเท่าไหร่แล้วจะมันจะทำให้ประชาชนเข้าถึงได้โดยที่ทำให้ผู้ให้บริการเนี่ยไม่ขาดทุนด้วย
อืมในจุดนี้เนี่ยคุณสาลีอ่องสมหวังเขามองว่าจริงๆบ้านเราเนี่ย รถไฟฟ้าราคา ยี่สิบห้า บาทต่อเที่ยวเนี่ยเป็นไปได้นะคะพี่เตย เพราะว่าเขาลองดูตัวเลขจากกระทรวงคมนาคมเนี่ยถ้าคิดค่ารถไฟต่อเที่ยว สี่สิบเก้าจุดแปดสาม บาทหรือเกือบ ห้าสิบ บาทเนี่ยจะทำให้กทมมีกำไร สาม แปดหมื่นสองร้อย ล้านบาทค่ะ แต่เมื่อใช้ข้อมูลของสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยมาลองจำลองตัวเลขลองหารครึ่งซิว่าจาก ห้าสิบ บาท ให้เหลือเที่ยวละ ยี่สิบห้า บาทเนี่ยโดยยึดค่าใช้จ่ายเท่ากับที่กระทรวงคมนาคมเขาเปิดเผยมาเลยว่าต้นทุนค่าใช้จ่ายอะไรเขามีเท่าไหร่ กทมก็ยังคงได้กำไร สองหมื่นสามพันสองร้อย ล้านบาท ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวเลข ยี่สิบห้า บาทเนี่ยจึงน่าจะเป็นไปได้แล้วก็ไม่ได้ทำให้กทมขาดทุนด้วย แต่ในอนาคตคุณสาลีก็บอกอีกค่ะว่าควรคิดค่าโดยสารรถไฟฟ้าเนี่ยให้ต่ำลงอีกถือเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าแรงขั้นต่ำของประชาชน ซึ่งถ้าเกิดนับว่าเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยตัวเลขน่าจะออกมาประมาณวันละ สามสิบสาม บาท หรือตกเที่ยวละ สิบห้าถึงสิบหก บาทเท่านั้น แต่เรื่องการลดราคาลดค่ารถไฟฟ้าเนี่ยคุณสาลีเขายังเสนอไว้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะว่า อาจจะใช้ตั๋วร่วมหรือบัตรใบเดียวที่สามารถขึ้นรถไฟฟ้าได้ทุกสาย ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นที่พูดกันมาอย่างยาวนานมาก แต่ว่ายังไม่มีการทำสำเร็จเป็นรูปธรรมสักที ทั้งที่มีโครงการศึกษาจะทำแผนกำกับระบบบริหารจัดการรางรถไฟแบบตั๋วร่วมเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แล้ว ระยะเวลาผ่านมา ยี่สิบหก ปี ระบบตั๋วร่วมมันก็ไม่เกิดขึ้นค่ะ
เออแล้วการที่ไอ้เรื่องตั๋วร่วมที่มันยังไม่สำเร็จสักทีนี่มันจะกระทบเรื่องค่าโดยสารยังไงบ้างอะ
ประเด็นของการพอมันไม่มีตั๋วร่วมเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้คนเดินทางเนี่ยต้องคิดค่าแรกเข้าใหม่อย่างที่ดอกเตอร์สุเมธเคยพูดก่อนหน้านี้ มันทำให้การเดินทางรถไฟฟ้าเนี่ยมีราคาแพงเกิน ถ้าเกิดสมมุติเราสามารถตกลงเรื่องค่าแรกเข้าให้ชัดเจนอย่างเช่นให้คิดค่าแรกเข้าแค่สายแรกที่ขึ้น เราก็จะไม่ต้องผลักภาระไปที่ผู้บริโภคขนาดนั้น คุณสาลียังยกประเด็นงานวิจัยของ ที ที อาร์ ไอ มาชี้อีกนะคะว่านอกจากเรื่องค่าแรกเข้าแล้วเนี่ยเราอาจจะยังต้องจำเป็นต้องกำหนดราคาสูงสุดของแต่ละเส้นทางไว้ด้วย เช่นราคาเส้นทางละไม่เกิน สี่สิบสี่ บาท เพราะว่าความจริงในตอนนี้เนี่ยถ้าเรานั่งรถไฟฟ้าจากบางใหญ่มาสยามเราจะเสียค่าโดยสารทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า บาท ซึ่งมันเป็นราคาที่แพงมากๆเลยนะคะ แถมยังมีรถตู้โดยสารวิ่งในเส้นทางเดียวกันอีก มันจะทำให้คนเลือกใช้รถไฟฟ้าลดน้อยลงอีก ถ้าเกิดมันจะแพงขนาดนี้ค่ะ
เออเวลาเราพูดเรื่องเอ่อเอกชนที่มาให้บริการรถไฟฟ้าเนี่ยเอ่อกลัวว่าเขาจะขาดทุนเรากำลังพูดถึงเรื่องเอ่อรายได้จากตั๋วค่าโดยสารเนาะแต่จริงๆแล้วมันจะมีช่องทางรายได้ทางอื่นไหมที่เราไม่ต้องอาศัยรายได้จากค่าตั๋วโดยสารอย่างเดียว
ต้นทุนการดำเนินงานรถไฟฟ้าเนี่ยมันมักจะถูกยกมาเป็นข้ออ้างของการปรับราคาค่าโดยสารขึ้นสูงค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มีหลายข้อเสนอเลยทีเดียวที่บอกว่าเราสามารถหารายได้จากทางอื่นมาโปะต้นทุนรถไฟฟ้าได้นะ ไม่จำเป็นต้องเพิ่มค่าโดยสารอย่างเดียว ก็มีข้อเสนอหลายแบบค่ะ อย่างเช่นเราสามารถกำหนดให้เอกชนเนี่ยติดป้ายโฆษณา มีร้านค้าหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์อื่นๆเป็นรายได้หลักในการชดเชยต้นทุนที่เกิดขึ้นไหม เราจะได้ไม่ต้องไปเพิ่มที่ราคาค่ารถไฟฟ้า แต่ทีนี้ประเทศไทยก็มีข้อกำหนดอยู่ว่าเราจะต้องเวนคืนที่ดินเพื่อดำเนินกิจการรถไฟฟ้าเท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อื่นๆ หรือพัฒนาพื้นที่รอบๆสถานีเนี่ยทางฝั่ง เอกชนเจ้าของรถไฟฟ้าอาจจะ ทำไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเสนอใหม่ค่ะว่าให้มีการเก็บภาษีลาภลอย ซึ่งเป็นภาษีที่เก็บจากผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากการพัฒนาระบบรางรถไฟฟ้า หรือก็คือเก็บภาษีจากคนที่อยู่รอบๆรถไฟฟ้านั่นแหละค่ะ หรือว่าเป็นภาษีการโอน ซึ่งจะเก็บก็ต่อเมื่อ คนที่อยู่รอบรถไฟฟ้าเนี่ยเกิดการโอนอสังหาริมทรัพย์ให้แก่กัน เพราะว่าอสังหาริมทรัพย์รอบๆรถไฟฟ้าอย่างที่ดินคอนโดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะมีมูลค่าสูงขึ้นเมื่อมีรถไฟฟ้ามาตัดผ่านถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเนี่ยก็มีข้อมูลออกมาค่ะว่ากทมได้รับรายได้จากภาษีการโอนอะไรเหล่านี้ ไม่ต่ำกว่าปีละหมื่นกว่าล้านบาท ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถเอาเงินตรงนี้ไปช่วยอุดหนุนเอกชนก็น่าจะทำให้ราคาค่าโดยสารต่ำลงได้ แล้วก็อาจจะมีข้อเสนออีกแบบนึงค่ะ ก็คือเราอาจจะกำหนดให้ใช้รถในเขตเมืองน้อยลงเพื่อที่ผลักดันให้คนส่วนหนึ่งเนี่ยหันไปใช้ระบบขนส่งมวลชนเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ฟังดูรวมๆแล้วปัญหาหลักเนี่ยมันคือเรื่องสัมปทานเรื่องข้อกฎหมายต่างๆแล้วก็การมีผู้ให้บริการหลายรายในรถไฟฟ้าแต่ละสายนะคะแต่ถ้าเรามองว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเป็นบริการสาธารณะ เราต้องกลับมาคิดหรือเปล่าว่าทำยังไงที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงรถไฟฟ้าได้ในฐานะขนส่งมวลชนของทุกคนนะคะ
อืมใช่ค่ะ ตรงนี้คุณสาลีอองสมหวังเขาก็พูดเลยนะคะว่ารัฐบาลต้องมองว่าการสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นบริการขนส่งมวลชนไม่ใช่บริการทางเลือกให้กับคนที่รวยหรือว่าคนที่ได้ประโยชน์จากการมีรถไฟฟ้าตัดผ่านเท่านั้น ตอนนี้เนี่ยการสร้างรถไฟฟ้ามันเหมือนเป็นผลประโยชน์ของกลุ่มทุนบางกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มทุนอสังหาริมทรัพย์เพราะว่าพอมีโครงการรถไฟฟ้าเข้าถึงที่ใด คนก็ต้องเข้าถึงที่ดินตรงนั้นสะดวกขึ้นและมูลค่าของที่ดินรอบๆรถไฟฟ้าก็จะสะดวกขึ้นกลุ่มทุนก็จะได้รับผลประโยชน์ถูกต้องไหมคะ จุดนี้เนี่ย อาจารย์พิชพงษ์สวัสดิ์จากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาลัยก็เคย ได้ให้ความเห็นต่อประเด็นนี้ไว้เหมือนกันค่ะว่าการมีรถไฟฟ้าเป็นโครงข่ายรอบกรุงเทพจริงๆอาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชนขนาดนั้นเพราะว่าถ้ามีรถไฟฟ้าเต็มระบบเข้าถึงเกือบทุกพื้นที่ในกรุงเทพแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ราคาที่ดินในกรุงเทพขยับตัวสูงมากขึ้นหรือเปล่าทำให้คนที่จะเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเป็นไปได้ยากขึ้นเพราะว่าที่ดินมันแพงอืม ทีนี้เนี่ยความไม่สอดคล้องระหว่างเส้นทางรถไฟฟ้ากับผังเมืองก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่อาจารย์พิชเห็นว่ารถไฟฟ้าไม่สามารถเป็นขนส่งมวลชนหลักที่คนกรุงเทพอาจจะใช้ประโยชน์ได้ทั่วทั่วหรือเปล่าเนื่องจากผังเมืองกรุงเทพเนี่ยมีลักษณะเป็นตรอกซอกซอยกว่าคนจะเดินออกจากบ้านผ่านซอยไปถึงสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณนึงอยู่แล้วและทีนี้ก็อาจจะต้องมาเสียค่ารถไฟฟ้าเพิ่มอีกต้นทุนการเดินทางที่สูงขนาดนี้ฉะนั้นเนี่ยการเดินทางด้วยทางเลือกอื่นอาจจะประหยัดมากกว่าฉะนั้นเนี่ยคุณสาลีเขาก็เลยสรุปรวบยอดว่า การพัฒนารถไฟฟ้าจริงๆแล้วต้องเห็นภาพรวมของบริการขนส่งมวลชนทั้งหมดเลยค่ะ เช่นรถตู้รถเมล์ก็ควรจะเป็น feeder ที่ เข้าถึงทำให้คนเข้าถึงรถไฟฟ้าได้รถรัฐบาลต้องทำรถไฟฟ้าให้ถูกแล้วคิดเรื่องระบบขนส่งมวลชนว่าจะเชื่อมกันได้อย่างไร อาจจะต้องปรับสายรถเมล์ให้สอดคล้องกับรถไฟฟ้า พอถึงวันที่รถไฟฟ้ามีกำไรแล้วเนี่ย ก็ต้องเอากำไรส่วนนั้นไปปรับปรุงรถเมล์หรือขนส่งมวลชนอื่นๆด้วย อย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องการขึ้นค่าโดยสารรถไฟฟ้านะคะแม้ว่าในปัจจุบันเนี้ยมันจะเลื่อนออกไปแล้วแต่ยังไงเนี่ยเราก็ยังต้องจับตาแล้วก็กลับมาพูดเรื่องนี้อีกในวันหน้าใช่ไหมคะอ้าย
ใช่ค่ะ ฝ่ายประชาชนอย่างเราๆเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ตับจับตาตรวจสอบการลงทุนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับสาธารณประโยชน์ด้วย โดยเฉพาะโครงการที่ใหญ่ขนาดสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยจำเป็นต้องมีการตรวจสอบอย่างจริงจังเข้มข้นนะคะ คุณสาลีเนี่ยชี้ว่าปัญหาหลายอย่างตอนนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติไม่สามารถตรวจสอบอำนาจฝ่ายบริหารได้ เช่นกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยไม่สามารถขอข้อมูลจากกทมได้ จนนำมาสู่ความขัดแย้งในระบบทำงานค่ะดังนั้นกระบวนการต่างๆของรัฐควรทำอย่างโปร่งใส ตั้งแต่การคิดค่าลงทุนที่มีประสิทธิภาพก่อนที่จะมีการประมูลสัมปทาน พูดคุยกับเอกชนอย่างชัดเจนว่าต้องมีกำไรเท่าไหร่ จะให้สัมปทานกี่ปี รัฐจะสนับสนุนเรื่องราคาค่าโดยสารไหม หรือมีประโยชน์ทางไหนบ้างที่จะมาช่วยเพิ่มรายได้อีก ไม่ใช่แค่ค่าโดยสารเท่านั้น เงื่อนไข ที่จะคุ้มครองผู้บริโภคในสัญญาสัมปทานเนี่ยเป็นอย่างไร และต้องเปิดข้อมูลให้ประชาชนเห็นอย่างชัดเจน เพื่อทำให้ราคาค่ารถไฟฟ้าเนี่ย เป็นธรรมแล้วก็สอดคล้องกับความเป็นอยู่ของประชาชนจริงๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้ฝากว่ามันก็เกี่ยวข้องกับการเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เพราะว่าการที่สมมติบ้านเมืองเราเป็นประชาธิปไตยเนี่ยบรรยากาศประชาธิปไตยจะทำให้คนรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของรัฐที่จะต้องจัดบริการขนส่งมวลชน เงินของประชาชนเนี่ย ควรจะใช้เพื่อประโยชน์เหล่านี้ และจะทำให้คนเนี่ยกล้าตรวจสอบได้แน่นอนและเป็นรูปธรรมมากขึ้นค่ะ
ค่ะสิ่งสำคัญก็คือเราต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ติดตามเรื่องนี้นะคะโดยเฉพาะเรื่องนี้เนี่ยที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันโดยเฉพาะกับคนที่อยู่ในกรุงเทพที่ได้ใช้รถไฟฟ้ารวมถึงคนส่วนอื่นๆที่เอ่อมันเป็นบริการจากภาครัฐเราก็ต้องมีการติดตามตรวจสอบนะคะ ค่ะและนี่ก็คือรายการ วันโอวัน In Focus คุณผู้ฟังสามารถอ่านผลงานที่เกี่ยวข้องได้ที่เว็บไซต์ ดี วันโอวัน ดอท เวิลด์ แล้วก็สามารถติดตาม วันโอวัน In Focus ได้ทุกสัปดาห์ทาง ดี วันโอวัน ดอท เวิลด์ นะคะ วันนี้ดิฉันเตย วจนาวรยางกูร
และอ้ายภาวันธนาเลิศสมบูรณ์
เราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ